อุ้ย
เบิ่งแน่ครับบาด
พอแล้วจ้ะพี่น้องจูมเพิ่น
หมู่หนึ่งครับผม
หมูหาได้
โอ้หมู่หกโอ้
หมูหา
<laughs>
จูมสีเหลืองจ้า
โอ้ละโงกแดงครับผม
ลิปสติกสองหลอด
โอ้ย จุ่มใหญ่แห้งแท้ละครับบาน
ปาดพี่น้องมึงแน่มึงแน่
เอ
ตัวนี้ยังบานคักบานแน่
้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมปีหกเจ็ดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้า ในบรรยากาศฝนตกลิ้นเนาะจ้าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเบิดคืนหน่อยเนาะ
แมนครับผม
กำลังซ่าๆในจักหน่อยก็เลยพากันเขาป่าเขามาสายๆจ้าพี่น้อง พิกัด
เก้าโมงกว่าแล้วครับผม
จ้าพิกัดป่าเมื่อนี้ก็มาป่าบ้านน้องเมฆเนาะค่ะตำบลไหค้าอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมกันแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าเมื่อนี้เขาป่าสายๆสิมานบ่เนาะจ้ายัง มีเห็ดพ่อให้เก็บบ่ไปกันเลยจ้า
ไปครับผม ครับผมเขามากอะดอกแรกแห้งมันครับผม
เรื่องขาวเนาะ
เป็นเห็ด ผึ่งขาวผึ่งไข่ด้วยครับผม
พืชมดลีนก็มี
มุดลีน
เอ้างามๆจ้า
อ่างามๆครับผมพูดอีกไม่กิ๊ก นี่นี่ไม่กิ๊ก ดอกงามๆเลย นะครับผม
จ้ะ
ดอกนี้เป็นยังไง
โอ้ยเป็นเสือที่ได้
โอ้เป็นเสือเนาะ
แม่งกินเบิด
โอ้เอาให้เป็นเป็นเสือนำ
มะงอกดอกแรก
<laughs> ดอกแรกของมือนี้เนาะ
แม่นจ้ะสีพอจักดอกปูพี่เนาะ ปาดแค่กิด ยังกินขาป่ะ จ้ะ เห็ด ผึ้งดำ
ห่อน้องดำเนาะมันนี่
จ้ะ ขาวอยู่ท้องเพิ่น
เอาละโงกแดงครับผม
จุ่มไว้
สองจูมที่ว่าบานผลนี่กี่
โอ้เมื่อกี้เห็นบานทั้งผลคือกันตาเสียดายเนาะเมื่อวานเขาบ่ได้เขามา ป้ากับลุงเพิ่นเขาเพิ่นว่าบ่มีเห็ดเมื่อกี้ก็เลยรวมกันผู้ค่ะเมื่อวาน
แม่ นี่ไปเขามาเลยวาน นี่ครับผม
วัดมามือนี่ บานซะเลย
เอาจูมก่อน
สะสมไปแล้วเนาะ
แม่นครับผม
พอดีละไอ้คุณแม่เมื่อวานมันโทรมาสั่งดอกบานเพิ่นว่า
มือ
<laughs> พอดีละได้ดอกบานไปเรา
อ่า งามครับผม
มีกระตาสองอยู่ใส่เอาดอกบานใส่อีกกระตาหนึ่งก็ได้
แค่นะครับบาน
พี่น้องมึงแน่มึงแน่
เอ้ย
ตัวนี้ยังบานคักบานแน่เป็นแถวเลยโอ้เสียดายเด้เนาะไอ้เนาะ
แมน
เมื่อวานนี่คือสิคัก
คิดฮอดเขา
คิดฮอดเขาโอ้แม่นเฮาก็ถาม ผู้เพิ่นอันมากก่อน <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมาเนาะ เราก็บ่เห็นคือว่า
ก็ห่มไผห่มมันเนาะ
แล้วเราสิเลาะบ่ทั่วบ่ งอกแดงค่ะ
โอ้ย ระโงกแดงเด้อครับ
จ้ะ
จูมคือสิเฮี้ยงกันหลายสายอยู่ครับเมื่อวาน
อย่างกันดอกงามที่ไร
แบบงามครับผม
ขาเปาะๆเลยเนาะ
<laughs> แต่ว่าสปอร์เป็นโลนเด้อครับนี่
รุ่นละจ้า รุ่นนี้
ฮะตัวนั้นเอาไว้
จ้า
ซิดสะสะออกมาเมื่อกี้ให้มันออกหลายๆเอ้ย
จ้า มันเป็นเฉื่อเนาะ
แม่นครับ อีกแล้วครับ <laughs> โอ้ยพอกันตอนบาน
นี่เป็นจังไดคือถอดเขาดีหลายเป็นจังได
บานเลยบ่ข้างล่าง
ทางล่างกระลุ่มถาตะเร็วพี่น้อง เสียดอกได้ก่อน
<laughs> โอ้เอา
ยังไง
พอจุ่ม เธอหนาก่อนๆมาพอบานกับบ่เป็นหยังหรอกครับผม
เนาะ
แม่นครับผม
บานเก่าบานตัวเนาะ
ครับบานใหม่ๆคือเก่าครับผม
งามๆเนาะจะมันมีแต่ดอกงามๆ
ยัง ขนาดฝนตกยังแข็งเสยอยู่ครับเพิ่นบานใหม่
เนี่ย
งามแฮง
สีสันให้กินค่ะ
นี่ที่แหละครับบาน นี่ครับพี่น้องผม
ฝั่งนี้ไม่คิกใส่ขาเพิ่นจ้ะ สวยๆจ้า แม่ดอกตูมจะเป็นตาได้เก่ง
<laughs> เอาหาไปเรื่อยๆครับผม ยังเสาอยู่ครับ เอาเฮ็ดตรงน้ำฝนครับผม
ตรงน้ำฝน
มื้อนี้อยู่ป่าล่างก็เล่มไปเรื่อยๆเด้อครับผม
ตรงน้ำฝนเฮ็ดเพกเฮ็ดไรเนาะเอิ่นเอิ่นได้หลายซื้อด้วยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
แต่อันนี้ไม่กิ๊กสิบ่เอาขาหลายด้วยจ้ะเพราะว่าเพิ่นบานแล้วขาเพิ่นแข็งหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ขาไม่อร่อยเลยค่ะขันแข็ง เอาแต่อันอ่อนเพิ่นจ้ะ
แม่นครับแกงแซ่บๆแบบเฮ็ดนางฟ้าเนาะ
แบบเฮ็ดนางฟ้าแบบเฮ็ดบดเฮ็ดขอนจ้ะแต่เพิ่นจินิ่มนิ่มกว่าเฮ็ดขอนเนาะ
แม่นครับผม
ถอนออกไว้ให้เพิ่นเกิดนะ ไป
ตรงนี้ครับระงูขาวบานอีกแล้วครับผม
บานสีขาวอีกแล้วจ้า อาหารบานสีแดงเห็นว่าบานสีขาวหน่อย โอ้ย
<laughs> เสียดายครับครับ
สั่นแล้วสั่นแล้ว
เอาบานก็ได้คือเก่าแล้วครับผม
อืมมันจะบานอีกแล้วจ้ะนี่จูมบ่ไอ้
<laughs> จูมี่เห็นอยู่สองเมื่อกี้
จูมเหลืออยู่บ่
จูมเดียวอยู่สองนี่เห็นมาแดง
โอ้ยจูมมาคือแท้เนาะพี่น้อง <laughs> ลิปสติกสองหลอดนี่จ้ะเอาหลอดจุ่มก็ได้ เอาจุ่มก่อน
จุ่มพอหน่อยๆเนาะบานผัดใหญ่เลย
บานก็ปกติเนาะจุ่มผัดหน่อย ปกติจ้ะพี่น้องซ้ำ
อืม พี่น้องเอ้ยคือแห้งมื้อนี้เอาลุ้นน้ำกันไปคือเก่าล่ะครับผมเพราะว่า
วันนี้แม่งกินเบิดอ่างไง
ก็บ่แน่นอนโอ้ยแม่น
ตะขา
เอาไป
โอ้ยลมถึงแล้วตะขาที่กัน อืม นี่นะ
ลมทิมเนาะ
แม่นแล้วตะขา
คุณครับผมเอา
อีกบานจ้า
บานละงูขาวอีกครับผมโอ้ยปอแต่บานแท้เนาะมื้อนี้พี่น้อง
เขาบ่ได้มาป้านี่เขาบ่ได้มาหลายมื้อแล้วได้อ้ายโมเมนต์แต่เมื่อวานเขาเว้นโดนเติบพูนตัวพุ่นก็เหลือตะขาเป็นเชื้อไปเลย
เอาให้เพิ่นเป็นเชื้อ
โอ้ยหมู่เพิ่นแห่งบานใหญ่บาน
เอ
เอ้้
ย
ย จ้ะ
มันข้างกระตานั่นดีครับผม
เอาอีกเลยเอาเลยเด้อ
เอาเลยจ้ะ โอ้ยแต่เฮ็ดบานสิเต็มตาละ พี่น้องเอ้ย เอาลุ้นกันไปอีกครับผม
สามจ้ะ
อ้าวมื้อนี้หมานบางบานบ่เมื่อกี้
แม่นตีละอ้ายเพิ่นออกมาหลายมื้อเอ้า เพิ่นออกมาหลายมื้อแล้วเพิ่นก็เลยบาน จ้ะ
บานเก็บบานนะครับ
ไป อุ้ย
เบิ่งแน่ครับบาน
พอแล้วจ้ะพี่น้องจูมเพิ่น
หมู่หนึ่งครับผม
หมูหาได้
โอ้หมู่หกโอ้
หมูหา
ว้า เอาหลงครับพี่น้องตื่นเต้นครับ
เมื่อกี้บอกถือเลยได้ เมื่อกี้บอกถือแล้วอ้ายหมูหา
แม่นครับผมหมู่ห้า
โมเมนหมูหกเด้ หัวโจกเพิ่นดอกใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
ใหญ่กว่าหมูเนาะ
บาลูกน้องซะมาหน่อยแท้เนาะ
ตัวใหญ่ดูดไปเบิดความใหญ่
น่าสิซ้ำกันเนาะ
แม่นครับผม
ถ้าซ้ำกันนี่หอยบ่แม่น ได้หลายขีดอยู่บ่
<laughs>
เพื่อนผัดบ่ซ้ำกันสละพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นในแม่งอันนี้ห้องดีแห้งเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่ธรรมชาติของเพิ่นนะครับผม
จ้ะ
เอ้ยเอาแต่เห็น
งามงามเนาะ
งามครับผม
จ้ะ หมวกเหลืองจ้า อืมเปื่อนแฮะ จ้ะ อุ้ย พ่อจูมแล้วนึกว่าสิพ่อตะบานมานี่อายเอ้ย
นี่จูน้ำเขาเหรอครับผม
พ่อจูมอยู่จ้าพ่อจูมอยู่
นี่ก็เหลือง
จูมสีเหลืองจ้า
เหลืองสมเนาะ เหลืองแบบผสมแห้งไปเลยครับผม
นี่จ้ะ ตาสะออนของอันจีนหน่อยเนาะจกเอาจกเอาเลยเนาะดินเขาเจ้าเนาะ
อืมแม่นครับ
เฮ็ดละโงกไหม ของห่อจกบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องต้องขนาดมีดจิ้มยัง ยังอยากอยู่เนาะ
แม่นครับ
ขากไปหลายจ้ะ เลิกนำนี่นี่ไอ้
เพิ่นอยู่เลิกแห้งที่ไหนเมื่อกี้
ขาเพิ่นยาวจะเบิ่งแต่ไร
เอ้ย
อืม สีจูมสวยๆจ้ะ สีแดงหวานนี่จ้ะ
สีแดงครับผมมัน
จูมคือกันยังมีจูมให้เฮาอยู่จ้าสีแดง โอ้ขางามๆเลย ต้นไม้บางไหว
<laughs>
ต้นไม้เพิ่งอยากเขากองน้ำนี่ละ
หลายครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นหกแน่นะครับ
เขาก็ถือมุมมาจากเนาะ บังมาเนี่ย
ต้นไม้นี่แหละบาง ต้นไม้หลายๆพี่น้องเอ้ย ดูน้ำ
ป่าธรรมศาสตร์เนาะเห็ดละโงกธรรมศาสตร์ถ้าบ่ได้ปลูก จ้ะสีจูมคือกันจ้ะ
สองครับพี่เอ้ย ขายาวให้ ดอกอยู่สูงเนาะ
นี่จ้ะ อึบหมุนเอาด้วยจ้ะพี่น้อง
<laughs>
เอาอีกบ้านเพื่อนไอ้ ถอยกล้องถอยกล้อง อันนี้เขามาพอทันตอนจูม
ยังได้จุ่มได้เติบอยู่เนาะ
จ้ะ มันเป็นดอกไม้
อีกสามไม่กี่บาน
พัด สามสวยๆจ้า
อ๋อเริ่มพอจูมเนี่ยแล้วครับผม
อืมเดี๋ยวมาตอนส
เมื่อเช้านี้บานหลายกว่าจูม
นี่แต่บานหน่อยเนาะ
แมนครับ มาปลานี่อยากมีจูมแน่อยู่ครับ
งามอยู่หน่อยเนาะ
จ้า เอาเห็ดปวกตาบครับผม โอ้ปวกตาบแบบขาวบ่ใหญ่ไปไหนแล้วครับ
เอา บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แมนครับ โอ้อยู่หกหลายเด้อครับ เพิ่งนกยูงดอกหนึ่ง
หมุนไป
ทำไมกิ๊กเขามาได้แล้วบ่
เมื่อกี้ก็หมุน
นี่ครับนกยูงแดง
แดงมันบ่ไอ้
แดง
ขายาวแห้งหน่อยเนาะ
ขายาวครับผม
ท้องโอเคเนาะ
แมน
ปาด
โอ้เหลืองโงกแดงครับผม
ลิปสติกสองหลอดพี่น้อง
แบบงามเนาะ
สามหลอดอีกหลอดที่สามเป็นแนวไหนบ่นี่
เกิดบ่ทันหมู่ที่ความใหญ่บ่พอ
โมเมนอันเพิ่นเกิดมาแล้วก็
ไม่หัดบ่
ผ้าครึ่งเลยนะนะเพิ่นหมุน
ห่างใหม่ที่ละเมื่อกี้
หากหญ้าผ้าครึ่งพุ่นเลยพี่น้อง <laughs> ผ้าแบบธรรมชาติกับบ่เน่าเลยเนาะ
แม่นครับผม โอ้ผึ่งดำเนาะมีกิ๊กงามแห้งครับผม
มอแตได้ดอกที่
ที่สอง
สองแล้วนะ
ในมือนี้ <laughs> โอ้พี่อีกสองครับผม
แขนดีจ้ะ แพ็คคู่
นึกว่าเพิ่นมีดอกเดียวเนาะ
แพ็คคู่งามๆเนาะ
แม่นครับ
อืมจ้ะ
น้องแดงหนาครับผม
ได้เก็บเห็ดแดงหนานะมันนี่เนาะ
แม่นครับ
หนึ่งดอกจ้า โอ
อ๋อลูก้ยุง
ย ขายาวแท้ไอ้
สุดยอดเลยขาเพิ่น
อืม
เอาเอาซ้ำหน่อยนะเมื่อกี้
เอา <laughs> ไปไล่กับเกียงบ่ได้เนาะ
โอ้ย
บ้าน
บานใหญ่แห้งพี่น้อง
เจอกันตอนบานอีกแล้ว
พูดนะ ใจงาม
จ้ะ
อ้าวจุ่มกันอยู่นี่ครับผมโอ้ยบุพอถอตอนเกินตอนจูมอีกแล้วเนาะ
เอาตอนบานเขาก็เอาตอนบานนี่แหละ
แม่นครับ
ถ้าบ่เอาก็คือบ่ได้ ไม่มีเห็ดเก็บจ้าเพราะว่ามันบานเบิดแล้วเนาะ
จุ่มเหลืองครับมีดอกหนึ่งเนาะ
นี่หนึ่งตูมจ้ะ
เห็ดกอไม่คิก
พอได้
นี่กอแดงแกงหวาน เห็นดอกหนึ่งครับอยู่ห่มนี่
มันแต่เห็นเนาะ
นี่ครับไม่แมงแคะแน่
ของเสียบของหวานเพิ่นก็มาแคะอายเอ้ย น้องดำจ้า
มามาเอาผึ่งเหลืองนี่คือ ผึ่งเหลืองเหลืองตัวนี้เขาเอิ้นเหลือง
เอา ไม่ไม่กี้หัวแหววได้ยินว่าโงกเหลือง
บ่แล้วผึ่งเหลือง
อ๋อ
เหลืองหนาห่อครับผมตั้งแต่เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งในกีกห่อแบบนี้ครับผมนะ
จ้ะ เวลาแกงเพิ่นก็สิอันนี้ออกเนาะ
แม่นครับผม
แซ่บคือเห็ดเผิงแดงข้ามพี่น้อง น้องดำอีกจ้า
โอ้
เหลือเพิ่น
เพิ่นอยู่ในอุ้มลูกโคกครับผม
จ้ะ
ผึ้งนกยูงดอกนี้เป็นยังไงครับ
นกยูง เอาได้พอไรเอาได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จ้ะแม่งจอเน้นน้อยแต่ว่าได้อยู่จ้ะ
โอ้บานพี่น้อง
ไม่ได้จ้ะ
เอาได้บ่
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดบาน
เพิ่นครับบานเพิ่น
เอาบานเดียวนี่แหละ
ได้บานเดียวเนาะ
อืมว่านั้นเอาไว้เพิ่นเพิ่น
เอาเป็นเสืออู้ผลจูมเพิ่นไม่กี่
เสียในป่าซะ
ไปเพิ่นไม่กี่
โอ้จูมขึ้นหยัง
ปูจูมมาคักแถบาน โอ้
คักขนาดแต่คือมีตูมเดียวพี่น้องอุ้ย
โอ้ย จูมใหญ่แห้งแท้
ปืด
ว่ามันจุ่มละงูขาวเนาะ
เต็มไม้เต็มมือ เต็มกำเลยจ้าพี่น้อง
มึงนี่ครับเอ้ย
คักคักคัก นี่
เอางามแล้วครับ
น้องดำอีกจ้า สองดอกน่าอย่างนี้เนาะ
สองดอกกำลังตัวเปาะครับผม
เนี่ยจ้าพอดีแกงจ้า
พาอวยกลับแล้วครับผม เพราะว่าหาเกือบหมดสมัยเลยครับไม้ที่เคยไป มันนี้ก็ บ่ค่อยมีเห็ดปานใดครับผมมันนี้ปลาลางเห็ดหาหน่อยบานหลายครับผมมันนี้
บาน หลายครับ นั่นคือดอกบาน
นี่ครับผม มองที่ไปเอามันนี้ก็บานหลายครับผม จุ่มก็มีแต่จุ่มหน่อย เอาครับไปเบิ่งผลงานกันพุ่นละครับอยู่รถพุ่นครับผม อ่าครับผมเบิ่งผลงานกันเลยครับผม เก็บเห็ดปลาลางครับวันนี้
นี่นะเนาะ
จ้า
หมดรถเร็วเรียบร้อย
โอ้ยหอรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่ะ ผลงานมานี้พี่น้อง บานหลายขนาดจ้ะ เห็ดระโงกหน่อยเนาะ
แม่นครับผมบานขนาดครับผม
ระโงกแดงระโงกเหลืองบานเป็นหมูเป็นหมูอยู่จ้ะพี่น้อง จูมก็มีอยู่จ้ะหางบ่หลายปานไหนเนาะไอ้เนาะ
ครับ
เล่มมองละดอกสองดอกจุ่มละสามละสี่ก็มีค่ะมองดอกหนึ่งก็มี ถือว่าหมานอยู่จ้ะ
<laughs>
พ่อได้แกงพ่อได้พ่อนาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ตาหน่อยได้จ้ะพี่น้องนี่เพราะว่าไม่กี้ว่ามากไก่แล้วก็ออกมาสายนำจ้ะฝนตกจ้ะเมื่อเช้านี่ก็เลยว่าตาใหญ่มากเนาะ
แม่นครับผมตายง่ายมากก็จะมีเฮ็ดใช้บ่ดอกครับผม
แม่นจ้ะ แต่ว่าก็ถือว่าหมานตัวนี้เป็นเห็ดผึ่งนกยูงเนาะได้สามดอกเนาะวันนี้เนาะ
แม่นครับผม
ผึ่ง
ตานี่ก็เป็นบานครับผม
ดอกบานล้วนๆจ้ะก็เห็ดผึ่งนกยูงนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดเผิงเขากำนี่บ่หลายดอกเห็ดเผิงขาวกับบ่หลายเนาะ
ครับผม
แล้วก็เป็นเห็ดละโงกจ้าตานี่
สรุปประมาณอยู่ครับมาหน่อยๆครับวันนี้
มันหน่อยๆมันบ่หลายเนาะ
ครับผม
มันพ่อพ่อแต่เด บ่ขาดคลิปละจ้าพี่น้อง แต่สำหรับคลิปมื้อนี้นะจ๊ะเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมปีหกเจ็ดนะจ๊ะแม่กี้ก็พอกี้พาหาเห็ดปลารางผลงานก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพอได้ ได้กินได้แกงอยู่เนาะ
แม่นครับผม
แม่กี้ก็พอกี้ก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม